ได้แล้วค่ะพี่100 บาทค่ะ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
แค่ไข่หอมไหมจ๊ะสดๆใหม่ๆจากเตาเลยนะ
เค้กไข่หอมไหมคะสดๆใหม่ๆเลยนะคะพี่สนใจไหมคะ
ของเราสดกว่านะคะเพิ่งออกจากเตาเลยค่ะ ร้านเราเนี่ยใช้ไข่ไก่อารมณ์ดีวัตถุดิบนำเข้าไม่ได้ใช้ของบ้านๆเหมือนบางร้าน
แป้งของร้านเราเกรดพรีเมียมเลยนะคะสดๆใหม่ๆเลยค่ะเหลือไม่กี่กล่องนะคะ
อะไรจ๊ะสุดหล่อ
แม่ค้า วันก่อนซื้อไปเนี่ยแป้งไม่สุกนะ กลับไปฝึกทำมันอร่อยๆก่อนนะแล้วค่อยมาขายอะ
มาร้านนี้สิคะ
ไอ้เตี้ยหลอกก็ไม่หลอกเรื่องมากอีกนะมึง
รับกล่องดีคะ
เอาหนึ่งกล่องจ้ะ
ได้ละค่ะ100 บาทค่ะอยู่นอกตู้เย็นได้3 วันนะคะแล้วก็อยู่ในตู้เย็นได้1 อาทิตย์นะคะ
จ้า นี่เงินจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้คงกินหมดเลยอะคงไม่ทันได้แช่ตู้เย็นหรอก ไปก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ เค้กไข่หอมไหมคะ เค้กไข่หอมไหมคะ
วันนี้มาทันสักที ปกติมาทีไรเนี่ยหมดก่อนตลอดเลย
วันนี้รับกี่ชิ้นดีคะ
วันนี้ผมมาคุยธุระน่ะ
ทำไมไม่เป็นไรเลยวะ โรยไปตั้งเยอะ
ผมทำงานที่บริษัททำเว็บไซต์ สื่อแล้วก็โฆษณานะผมว่า ขนมร้านของคุณเนี่ยอร่อยมากเลยนะ ผมทำรายการอาหารอยู่ คุณสนใจมาออกรายการผมไหม
จริงเหรอคะได้สิคะ
นี่เลย งั้นเดี๋ยวผมพาบอสมาชิมนะ อ๋อ กล่องนี้ผมขอนะ
ได้ค่ะ
รายการอะไรสุดหล่อบิวว่าบิวน่าจะเหมาะสมกับยายปุยฝ้ายนะ เพราะขนมร้านบิวเนี่ยใช้แต่วัตถุดิบแพงๆมาทำอ่ะ
วัตถุดิบทำขนมร้านของคุณบิว รวมถึง มีดโกนพวกนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่นะคะใบมีดโกนพวกเนี้ยบิวเอามาไว้โกนขนหน้าแข้งค่ะขาจะได้เรียวสวยไม่ทู่เหมือนใครบางคน
ผมว่า คุณเก็บมีดโกนของคุณไว้ดีๆหน่อยนะครับ ไม่อย่างนั้น มันอาจจะเป็นอันตรายต่อคุณได้
โอ๊ย ปวดฉี่ปวดฉี่ โอ๊ยปวดฉี่ เดี๋ยวมานะ
อร่อยอ่ะ แบบนี้เองลูกค้าถึงติดอ่ะ ขนมไข่หอมไหมคะ สดๆ ใหม่ๆ เลยนะ
นี่คุณอาร์ตบอสผมเองครับ
Bonjour สวัสดีครับ คุณคอมบอกผมว่าขนมร้านคุณเนี่ยรสชาติอร่อยมาก แล้วก็ยังมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร นี่ถ้าคุณสนใจนะครับ ผมอยากจะเชิญคุณไปโชว์การทำขนมสดๆในรายการของผมนะครับ
ยินดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวลองชิมขนมของปุยฝ้ายดูนะคะ
ที่นี้ดีกว่า
เป็นไงครับบอส อร่อยสุดๆเลยใช่ไหมครับ
อร่อยบ้าเลยล่ะ แป้งแข็งอย่างเนี้ย คุณเอาไปหลอกขายคนอื่นเถอะ นี่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะ ว่ารสนิยมของคุณมันจะแย่ขนาดนี้คุณคอม
เป็นไปได้ยังไง ว้าว นี่คุณแน่ใจนะว่าเป็นฝีมือคุณอะ
แน่ใจสิคะ ปุยฝ้ายเป็นคนทำกับมือเลยนะคะ
บอสคะ อย่าไปเสียเวลากับคนที่เอาเปรียบผู้บริโภคเลยนะคะ พอขายดีแล้วเนี่ย ก็คงจะทำลวกๆพอได้ขายอะค่ะ แต่ถ้าบอสอยากได้คนที่ไปทำโชว์ในรายการของบอสแล้วล่ะก็ <laughs> ต้องขยายร้านฉันเลยค่ะ
ผมขอลองชิมดูหน่อยนะครับ
แต่บอสครับระวังแป้งร้านนี้ไม่สุกนะครับ
จริงด้วย รสชาติอร่อยมากเลยครับ นี่ แป้งคุณนี่ใช้ของฟรองซัวทุยใช่ไหมครับ
นั่นแหละค่ะ
ผมรู้สึกได้กลิ่นหอมของวัตถุดิบ ไข่ไก่น่าจะเป็นของละคอก
นี่นั่นแหละค่ะ
โอ้ อร่อยมากเลยครับ
เป็นไปได้ยังไง เฮ้ย จริงด้วย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะครับ แล้วเจอกันคืนนี้นะครับ หลับครับคุณ
บอสครับบอส
ทำไมไม่ได้สักทีวะโอ๊ย ตรงนี้ก็ได้ยังไม่มีแล้ว
อาจจะเป็นการทำขนมที่ทุลักทุเลไปซะหน่อย แต่เราก็ทำจนเสร็จจนได้ ตอนนี้ขนมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือหน้าตาของขนมไข่หอม หน้าตาดูดีเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะทำการชิมให้คุณผู้ชมได้ดู ว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหน อ๋อ อาจจะตื่นเต้นนิดนึงน่าต้องอร่อยแน่ๆ ไป ไปอย่าย้ายพักกองไปมึงลุกไปตรงเมงไปเลย มึงยืนมองอีกไป อะไรของคุณเนี่ย ป้ายแข็งขนาดเนี้ย สุกก็ไม่สุก
ฉันอาจจะตื่นกล้องอะค่ะ ฉันขอทำใหม่อีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ รับรองว่ารอบนี้อร่อยแน่นอนค่ะ
นี่คุณคิดว่าผมมีร้ายคุณทั้งวันเลยหรือไงฮะขนมคุณทำได้ยังไงรายการผมเนี่ยต้องใช้ชั่วโมงเท่าไหร่คุณรู้ไหมผมเสียเงินเท่าไหร่ของคุณเนี่ย
คุณคงไม่ต้องลองทำใหม่แล้วครับคุณบิว นี่คือสนามจริง ไม่ใช่สนามฝึกซ้อม บอสครับ ผมพาเจ้าของเค้กตัวจริงมาแล้วครับ
ตัวจริง คุณหมายความว่าไง
ขนมเค้กไข่หอมไหมคะสดๆใหม่ๆจากเตาเลยนะ
นี่คุณล้อเล่นแบบนี้กับผมได้ยังไง ผมฟ้องได้นะ
อย่าเรื่องฉันเลยนะคะแต่ขนมฉันไม่อร่อยอ่ะ ฉันก็เลยต้องทำแบบนี้เพราะต้องเอาตัวรอด
นี่คุณ กลับไปได้แล้ว
ขอไมค์ด้วยค่ะ ถ้าเธอคิดจะกลับไปขายเค้กไข่หอมเหมือนเดิมอีก อย่างแรกที่เธอควรรู้คือ เธอต้องซื่อสัตย์กับลูกค้า ถ้าแบบไหนที่เธอกินอร่อย เธอต้องทำแบบนั้นให้ลูกค้า สู้ๆนะคะ
ถ่ายต่อเลยไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอ๊ย ตรงนี้ฉันน่าจะรับของเธอแล้วก็ไปขายที่อื่นดีกว่า
เอารอเร็วไอ้ตัวเองเขาที่เร็ววิ่งมือพร้อมแล้วแล้ว3 2 1เออ
สวัสดีครับ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับคุณปุยฝ้ายและเค้กไข่หอมของเธอ หน้าตาเป็นยังไงแล้วรสชาติเป็นยังไงความหวานความนุ่มมาปะทะกันเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ